Traffic Channel TV Online.
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร เมื่อวันพุธที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายวิรุต เตชะไพบูลย์ ที่ปรึกษาประธานกรรมการ ดร.สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นายวิชิต ชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ ให้การต้อนรับนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายอู๋จื้ออู่ อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตและคณะ ที่ได้เข้าพบคณะกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปีพุทธศักราช 2568 พร้อมเยี่ยมชมภารกิจของมูลนิธิ ภารกิจด้านบรรเทาสาธารณภัยและอุปกรณ์ด้านกู้ชีพกู้ภัย โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานมูลนิธิร่วมให้การต้อนรับ ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมงานสาธารณกุศลของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ที่เว็บไซต์ www.portektung.org และ Facebook Fanpage www.facebook.com/@portektung เป็นภาษาอังกฤษ
Traffic Channel TV Online.